การปล่อยคลิปเสียงของลุงฮุนเซนพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีหญิงของไทยแล้วผู้นำชาติอื่นในโลกคงไม่กล้าคุยโทรศัพท์กับนายฮุนเซนอีกต่อไปสวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่นายฮุนเซนปล่อยคลิปเสียงความยาว สิบเจ็ด นาทีเศษวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา CNA สื่อออนไลน์ของสิงคโปร์ติดตามสถานการณ์รายงานข่าวอย่างต่อเนื่องหลังจากที่คลิปเสียงดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมาจนกระทั่งวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนายกรัฐมนตรีไทยขออภัยต่อประชาชนสำหรับความผิดพลาดความไม่เหมาะสมการเลือกใช้คำพูดต่างๆที่อยู่ในคลิปเสียงท่ามกลางวิกฤตข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาชาวสิงคโปร์จำนวนหนึ่งให้ความสนใจร่วมแสดงความคิดเห็นหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิฮุนเซนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการปล่อยคลิปเสียงเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองและรวมถึงการตั้งข้อสงสัยเรื่องความน่าเชื่อถือความไว้วางใจหากผู้นำชาติอื่นจะพูดคุยโทรศัพท์กับผู้นำเขมรส่วนผู้นำไทยถูกวิจารณ์เรื่องประสบการณ์ทางการเมืองความไม่รอบคอบนอกจากนี้ก็ยังมีมุมมองที่รู้สึกเห็นใจนายกรัฐมนตรีไทยนอกจากชาวสิงคโปร์แล้วก็ยังมีชาวมาเลย์เขมรเวียดนามรวมถึงคนไทยเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ความคิดเห็นจากชาวสิงคโปร์ก็จะมากหน่อยนะครับและก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดความคิดเห็นที่น่าสนใจต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ส่วนแรกก็จะเป็นความคิดเห็นจากชาวสิงคโปร์นะครับโดยคนแรกพูดถึงนายกรัฐมนตรีไทยว่านี่เป็นเพียงกับดักเล็กที่ง่ายสำหรับเธอคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าชีวิตก็แบบนี้แหละเศร้าเธอลืมกฎของเมอร์ฟี่อีกครั้งอย่าไว้ใจใครสักคนครับสำหรับกฎของเมอร์ฟี่ก็จะเป็นคำพูดในทำนองว่าอะไรก็ตามผิดพลาดได้ก็จะผิดพลาดเหมือนเป็นคำพูดที่ประชดประชันกันประมาณนั้นนั่นแหละครับความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเธอถูกเมื่อเธออยู่ภายใต้ความกดดันที่ยิ่งใหญ่ มุมมองต่อไปเขามาตั้งคำถามและตำหนินายกไทยว่า ไม่มีความระมัดระวังความเป็นส่วนตัวหรือไม่บนพื้นฐานสถานะในปัจจุบันของคุณคุณไม่สามารถพูดสิ่งที่เห็นได้ว่ามีผลกระทบด้านลบต่อประเทศของคุณคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเธอไร้เดียงสาเกินไปเมื่อจัดการกับจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่งอีกคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นคล้ายกันว่า เธอไร้เดียงสาเกินไปและไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองไม่เหมือนพ่อของเธอมุมมองถัดไปบอกว่าเป็นบทเรียนไม่ใช่อาชญากรรมอีกคอมเมนต์บอกว่าเธอตกลงไปสู่เรื่องอื้อฉาวทางการเมืองวางแผนมาอย่างดีโดยลุงทำให้เธอล้มเหลวไม่แน่นอนทางการเมืองเขาได้รับประโยชน์จากผลประโยชน์ของชาติความคิดเห็นถัดไปตั้งคำถามว่าจะมีผู้นำชาติอื่นในโลกต้องการคุยโทรศัพท์กับกัมพูชาหลังจากนี้ไหมชาวสิงคโปร์อีกคนตอบกลับคำถามนี้ว่าถ้าคุณรู้จักพฤติกรรมของเขาปราศจากการรับรองหรือขอโทษ สิ่งนั้นเรียกว่าศีลธรรมหลักของตัวคุณมุมมองถัดไปตั้งข้อสังเกตว่าบางทีฮุนเซนไม่ต้องการหาทางออกข้อพิพาทคอมเมนต์ต่อไปเข้ามาตำหนิว่าเป็นนักการเมืองยังไงถ้าคุณไม่ดีด้วยกลยุทธ์สกปรกคอมเมนต์ต่อไปนี่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการประณามได้เลยนะครับโดยเขาบอกไว้ว่าชัดเจนกัมพูชาฮุนเซนทรยศเธอเขาต้องได้ผลประโยชน์แน่นอนฮุนเซนไม่ได้เป็นคนดีเสมอตั้งแต่ช่วงเวลาของเขาจนส่งผ่านถึงลูกชายของเขาตอนนี้มุมมองต่อไปบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาทุจริตโมโหลานเธอควรคาดหวังกับสิ่งนี้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าอีกครั้งแล้วหรือพูดแล้วไม่ใช่ครั้งแรกแต่สามครั้งจากทักษิณน้องสาวของเขาตอนนี้ลูกสาวทำไมระบอบการปกครองไม่นับถือทางเลือกของประชาชนครับสำหรับความคิดเห็นของชาวสิงคโปร์คนนี้อาจจะเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ทางการเมืองที่อาจส่งผลกระทบต่อนายกรัฐมนตรีไทยเผชิญสถานการณ์คล้ายกันกับในสมัยของพ่อและอาจนกระทั่งมาถึงสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันที่มีม็อบออกมาประท้วงเรียกร้องกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกต้องถือว่าชาวสิงคโปร์คนนี้ ติดตามความเคลื่อนไหวและมีความเข้าอกเข้าใจการเมืองไทยพอสมควรเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปน่าจะเป็นการเตือนสตินายกไทยว่าบทเรียนพูดอย่างสมเหตุสมผลทุกที่ทุกเวลาและต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวเขมรบ้างนะครับเขาบอกว่าขอบคุณนายกรัฐมนตรีหญิงไทยกัมพูชาชื่นชมด้วยความสัตย์จริงและคนไทยด้วยโปรดอย่าทำความลำบากให้นายกรัฐมนตรีของคุณพวกเราชาวกัมพูชาได้รับมันบ้างบางครั้งพวกคุณเพียงติดอยู่ระหว่างกองทัพและประชาชนของคุณชาวสิงคโปร์ตอบกลับความคิดเห็นของชาวเขมรคนนี้ว่าพวกหนูปล่อยคลิปเสียงส่วนตัวชาวเขมรคนเดิมตอบกลับชาวสิงคโปร์แบบประชดว่าดีกว่าประชาชนงูพิษกับรอยยิ้มชาวสิงคโปร์ก็ตอบกลับไปแบบประชดว่าจริงอย่างที่คุณพูดหนูกับรอยยิ้มบนหัวงู ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวมาเลนะเขาวิเคราะห์ว่าวัตถุประสงค์ของกัมพูชาปล่อยคลิปเสียงออกมาเพื่อสร้างปัญหาภายในประเทศไทยและมันก็เกิดขึ้นตามที่เขาปรารถนา มันเป็นสามัญสำนึกเรื่องความลับการพูดคุยระหว่างผู้นำคนไทยคอมเมนต์ตอบกลับชาวมาเลคนนี้ว่าศักดิ์ศรีของผู้นำกัมพูชาเป็นทหารคนหนึ่งเปิดเผยบทสนทนาออกสู่สาธารณะน่าละอายทำกับผู้หญิงคอมเมนต์ต่อไปจากคนไทยแสดงความคิดเห็นว่าเธอไม่รู้จักคุณสมบัติผู้นำเขมรเธอคิดว่าลุงเผด็จการซื่อสัตย์กับเธอไร้เดียงสาชาวสิงคโปร์คอมเมนต์ตอบกลับคนไทยว่ามันเป็นบทเรียนเธอจะไม่ลืมเธอจะไว้ใจใครน้อยลงหลังจากนี้ และเหรียญมีสองด้านกล้าบอกได้เลยว่าผู้นำโลกไม่กล้าพูดคุยกับกัมพูชาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และคนไทยคนเดิมเข้ามาอธิบายเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ตอบกลับชาวสิงคโปร์ว่าประเด็นคือเธอสามารถปกป้องศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของรัฐบาลมากกว่ามีส่วนร่วมในความน่าอึดอัดผลประโยชน์ส่วนตัวการพูดคุยด้วยความไร้เดียงสาทำให้ฮุนเซนมอบบทเรียนหนึ่งที่รุนแรงและไม่มีวันลืมผู้นำที่ปราศจากความน่าเชื่อถืออย่างเช่นฮุนเซนทรราชที่มีบุคลิกภาพไม่น่าไว้ใจชาวเขมรคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าว่าไงเกี่ยวกับการที่คุณพูดวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นในที่สาธารณะคุณมีจริยธรรมไหม กองทัพบกของคุณปะทะกองทัพกัมพูชา ดังนั้นให้ความยุติธรรมพวกเรา การเผยแพร่คำพูดเมื่อวานพูดอย่าง พรุ่งนี้แสดงอีกอย่าง คุณคิดว่าพวกเราไม่ฉลาด คุณคิดว่าท่าทางคำพูดของคุณเจตนาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้หรือ และคอมเมนต์ปิดท้ายเป็นของชาวเวียดนาม แสดงความคิดเห็นแบบประชดเปรียบเทียบ คงจะหมายถึงพฤติกรรมของคนปล่อยคลิป โดยบอกว่าเมื่อพยายามหลอกลวงแต่สำลักพิษของมันเอง ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่มีต่อกรณีการปล่อยคลิปเสียง การพูดคุยกันทางโทรศัพท์ระหว่างฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีไทย ภายหลังนายกรัฐมนตรีขออภัยประชาชนสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมในคลิปเสียง ความคิดเห็นส่วนใหญ่เขาก็มองว่าการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ยกเว้นชาวเขมรที่เห็นตรงข้ามสำหรับคนไทยเชื่อว่าคำพูดบางประโยคในคลิปเสียง อย่างเช่นที่พูดในลักษณะว่า แม่ทัพภาคที่สองอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพวกเรา และต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวจะจัดให้ นี่แหละครับตัวอย่างประโยคคำพูดในคลิปเสียงความยาว สิบเจ็ด นาทีเศษ ถึงแม้นายกรัฐมนตรีออกมาขออภัยประชาชนสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมในคลิปเสียงไปแล้วก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าประชาชนจำนวนไม่น้อย ต้องการให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบ มากกว่าคำขออภัยประชาชน และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของสารพัดสารพันและก่อนจะจบคลิป รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชม คลิปใหม่ของสารพัดสารพันเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ